สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองคะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะคุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับสีนะคะลูกนะคะเด็กๆต้องหัดเขียนด้วยนะคะนะคะลูกเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยสออีสีดอแอแดงงอแดงสีแดงแล้วเด็กๆก็หัดเขียนนะคะต่อไปนะคะสออีสีหอรอเอือเหลืองอเหลืองสีเหลือง สออีสีชอโอมอชมพออูภู สีชมพู สออีสีขอเอียเขียววอเขียวสีเขียว สออีสีสอแอแสดอแสดสีแสด สออีสีฟออาฝาไม่โทฟ้าสีฟ้า สออีสีมออัวมัวงอมวงไม่เอกม่วง
สีม่วง
นะคะลูกแล้วเด็กๆก็หัดเขียนนะคะ นะคะลูกฝึกเขียนบ่อยๆเด็กก็จะเกิดความคล่องนะคะลูกในการเขียนเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะลูกนะคะ เต็มบรรทัดต้องเริ่มจากข้างบนถึงข้างล่างนะคะแค่บรรทัดเดียวนะคะไม่ต้องเขียนสองบรรทัดนะคะลูกหัดเขียนบ่อยๆม้วนหัวกลมๆนะคะตัวไหนไม่สวยเด็กก็ลบได้เลยนะคะลูกวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเรามาดูชั่วโมงหน้านะคะคุณครูจะพาเด็กๆทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนะคะลูกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ